เล่นพ่อเฮียเลยอะเดี๋ยวก็โดนเล่นกันหมดหรอกน้องจะให้พี่เล่นพ่อเดี๋ยวโดนพ่อเล่นนะโดนพ่อเล่นใครช่วยพี่ได้มั่งน้อง ไอ้สัตว์โดนพ่อเล่นนะพวกมึง วงแตกไอ้เฮียกูนี่อยู่งี้ ครับ ครับผมยอมรับผิดครับผม ใช่ครับ พูดจริงครับหลักฐานครบเลยคลิปคือพร้อมเลยสัตว์ เจ็ดแม่ส่วนพวกมึง วิ่งหนีกันวงแตกไอ้เหี้ย หนึ่งคิวมาแน่
Two two two. I got
พี่บัสหัวนมสีไรครับ
หนึ่งคิวมาแล้วครับ
Three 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 B.
คือถ้าเกิดจะยืนตุ๊ดขนาดนั้นนะอย่าเล่นตัวดูเอลีเข้าใจเปล่า
50 from Astra.
Last player standing.
อ๋อ
เมื่อวานทีมืออ้วนก็อ้วนตัวก็เหม็นเล่นก็โง่ยังทำตัวสถุนอีก
Spike planted.
เดินไปวัดแพ้เหรอ
ไม่ได้วัดเลยมันแอบอยู่ตรงนี้ โอ้ย
โอ้พ่อ
โอ้
One enemy remaining.
ลุงด่าคนบิดหรอบ้าแต
ไอ hit him 50 one bullet.
พ่อครับ สู้เขาครับพ่อ เอาขึ้นก่อนพ่อ อุ้ยโห
ว่าแล้วใต้ตีน
เฮียลากหัวคมคม
เมื่อวานผมบิดพี่แล้วไปบอกแฟนแฟนบอกว่าทำไมไม่มาเปย์เขาแฟนผมบอกถ้าเจอพี่แฟนผมจะตบพี่ละไม่โอด้วย
เชอรี่มันโกงไป มันทำมาให้เพื่อพ่อ
แฟนผมเจอพี่จะตบแล้วไม่โอดด้วย มาเหอะตบกลับเลยพี่ตบกลับด้วยหำเนี่ยตบลงลิ้นด้วย
ส่วนผสมข้าวผัดไข่กระเทียมสับน้ำมันพืชไข่เป็ด2ฟองข้าวสวยหุงสุกซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายต้นหอมซอยพริกไทยต้นหอมมะนาว
พี่โหดมาก โอ้ โอ้ เฮียยัดแม่อิ่มยังอะพิมพ์สูตรมาขนาดนั้นทำแดกยังไอ้เฮียเอ้ย
พี่บัสเชอริฟโชว์หน่อยครับ
จัดไปครับ
Put star on B.
Down.
อุ้ยตาลมาแล้วตาลมาเต็มเลยเพื่อน
ดูอาร์เคดได้อยู่ สวย
โอ้ โอ้ยตายพ่อโดนกูยิงไอ้เหี้ยเอ้ย
ดิ้งดิ้งไอ้ดิ้ง
Spike planted.
เหี้ย
บริสดิ้ง
พ่อดอง เฮ้ยสวย ไอ้เหี้ยแล้วพ่อคนนี้โคตรแม่นดูนะดูนะไม่เคยทำให้กูผิดหวังแน่นอน
โอ้โหไอ้เหี้ย
Last player standing.
มันเวอร์จังวะเชอรี่มันอะ
ไอ้เหี้ยมันโหดจังวะไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้ตะ
เหี้ยฟิกโหดสัตว์เลย
ใครมันคือใครนะ
ไม่รู้
เหี้ยมันโหดจังวะ
You want to play? Let's play.
โอ้
Parasite.
มันบีเม
รอนตัน
ลองมันเอาสไนล็อกบัต
มานู่นเหรอรอนตัน
You disappoint me.
มีตัวใหม่ตัวนึง
โนสโคบกูโนสโคบกู อยู่หน้าเพื่อนอยู่หน้าเพื่อนอยู่หน้าเพื่อน
No HP, no HP. Nice. That's what I mean.
อยู่นู่นเลยตัวท้ายอะ เจอเล็กวันแทบไปดิ ดูเลยพ่อฝั่งเราครับ
Spike planted.
Okay, go to
You are divided.
พ่อเล่นแล้วเกินในสัตว์ พ่อใส่แว่นมา เดินเล็งมาอย่างนี้เลย เล็กน้อง
ซูเปอร์บี210 USS.
Last player standing.
Nice one. Behind you, behind you. เฮ้ย อะไรอ่ะบีดไอ้เหี้ยกูต่อยแม่งเลยไอ้สัตว์เหี้ยคนไทยเปล่าวะ เย็ดแม่เอ้ยเหี้ยอย่าให้กูต้องมีน้ำโหอีกรอบนะกับคนอย่างมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ใจเย็นเพื่อน
ไอ้สัตว์แม่งบ่อยแล้วแม่งบ่อยแล้ว
I hate to say it, but probably best to play as a team.
อุ้ยเหี้ยตามมันแถบเลยเหรอ มันเกินเพื่อน เฮ้ยตามยิงหัวกู
ไปนะ
โอ้โห123พ่อยิงหัวกู2 เม็ดติด
Boys toxin screen down.
Clearing out.
อยู่ฝั่งไหนแล้วสุดซ้ายหรือขวา
ซ้ายซ้ายล่าสุดอะมันวาร์ปได้มันวาร์ปได้ตามระวังกูยิงไป123ยิงเหี้ย123ถึกจังวะ
เอ้ยครับ
โอ้โห ไว้ผมดับอัน
Spike down A. 30 seconds left.
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ใครเห็นมั่งใครไม่เห็นกูเห็นกูบอกเลย
No ditch, no ditch. Care me, care me.
อุ้ยพ่อคุณสุดท้ายเบสมากเลย โอ้โหพ่อคุณสุดท้ายเบสมากเลย พ่อเบสแบบป้าพ่อ พ่อว่าซีนายโหดไหมเฮ้ยพี่ว่าซีนายโหดไหมโหดโหดโหดสำหรับพี่พี่คิดว่าโหดเลย
เรื่องหม่งได้ยังเพื่อน
140 140 140.
My ult's ready.
ใช่เอปะ Viper K.
Both there, care hall, care hall.
Egg, egg, egg. Both here, both here. Maybe, maybe.
ตายนะนะโมตัสสะภะคะวะโตเยอะ
Last player standing.
ทำไมกูจับกล้องใครก็ต้องโดนหัววะกูยิงมา140มันยิงก็159ไอ้เหี้ยคือกูมั่นใจมากเลยว่าแม่งต้องโดนกูแต่คือแม่งก็ยิงหัวกูจนได้งงกัน
One enemy remaining. 30 seconds left.
I think hall. Oh!
Get up, get up, CT, CT.
CT, CT. Over there.
นี่ใส่ลูกปะ
โอ้โหอยู่ขวามือเฮีย
One enemy remaining.
อุ้ยเฮียคือกูไม่รู้จริงๆว่ามันจะอยู่เฮียตรงนั้นน่ะ
ไม่มีใส่ลูกแล้วหรอ
ไม่คือกูเดินเข้ามาแล้วไง
น่าจะแฟดลูกแรกแล้วก็อีกลูกหนึ่ง
ก่อนแล้วแบบตรงดีละ
Was that important?
พ่อฆ่าพี่ตัวเองคือกูงงมากเลยเวลากูยิงแล้วทำไมมันเป็นอะไรอย่างงี้วะว่าทำไม
พูดมาได้ไงว่าสวย
เฮียนี่ปากมึงเริ่มเล่นลิ้นหรอไอ้ลิ้นสองแฉก
ถ้ามึงแฟดมันจะ perfect ไง
โอ้ยตาลเฮียมึงเล่นเองมึงไม่เห็นฉลาดอย่างเงี้ยทำไมมึงไม่ยิงอ่ะมึงเล่นเองอ่ะเฮีย
กูก็ยิงเยอะกว่ามึงอยู่นี่
ไอ้สัตว์หยัดแม่กูเริ่มเดือดแล้วนะไอ้เฮียสองตัวพูดจัง
แล้วมึงจะวัดกับกูเวลาใครยิง
อ่ะมาดิมาดิไอ้เฮียมาดิกูบ้าพลังแหละไอ้สัตว์ไปดิอ่ะงั้นก็เปิดดิงั้นก็เปิดดิเก่งจริงอ่ะ
ได้หมดเลย
ไอ้เฮีย
Enemy spotted B.
ใครไปสู้มันไว้เฮียมันเมียนติดไหมบัส
Spike down.
คนจริงไม่พูดเยอะไอ้เฮียคนจริงเขาไม่พูดเยอะหรอกตาลเฮ้ยตาลคนจริงแม่งวิ่งยิงกูไอ้เฮีย ร่วง
เรื่อยๆแล้ว
คนจริงโดนวิ่งยิง
-40
เก่าจริงอ่ะเก่าจริงก็โดนวิ่งยิงไปดีตาล
One enemy remaining. Last player standing.
เฮ้ยอะไรอ่ะ1-1โอ้ไอ้เหี้ยหมายทีมโซกูดอ่ะโนเบดอ่ะเข้าใจป่ะหน้าตาทีมเราเล่นโคตรดีเนาะใช่ป่ะไม่แล้วถ้า
You want play
No, so bad.
วันเจ
โอ๊ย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 โอ้ออฟกูไม่เคยประสบความสำเร็จในการยิงเลยวะตาน one drop
ไปแล้วเฮียโดนดักหลังด้วยนะเฮียหนักมากเลย ดักพ่อดักแม่หลัง
เฮ้ย
One enemy remaining.
ว่าเชเมนว่าเชเมน
โอ้ Oh my god my team
ไอ้เหี้ยต้องเข้าแมนเรา
ไม่กักตัวใช่ครับ
มงอย่างเดียวไป ตันเอมา ไม่ตันบีมา อีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยมี10 ลาวมึงตายไป10 ลาว อะไรวะนะ เล่น10 ลาวตาย10 ลาว
เลือดเต็มไปหมด ไอ้เหี้ย
ตายคุ้มเนาะ
ไอ้นายเหี้ยเอ้ย
กูไม่ได้เจอใครเลย
มันไม่ดูดหรอตันอะไรเหี้ยเพื่อน มีเหรอเหี้ยวิ่งเลย
Coming out already. Chamber. เลน่ามันดักตลอด
เลน่ามันดักตลอดตอนที่กูตายอะพูดหาพ่อมึงเหรอไอ้ตัน
บอกแล้วนะใครบอกไปแล้ว Going B
ตำนานนี่เหนื่อยนะเมื่อยแขนแย่ อะไรอ่ะตาลชุดแรกคือยิงอะไรอ่ะเพื่อน
Last player standing.
ตาลช่วยอธิบายกูหน่อยชุดแรกคือมึงยิงอะไร ฮะ
Switching
ฮัลโหล
ไม่รู้
กูจะโดนเองมันนะ มาริสัตโห Yellow shirt with his main.
I watching here.
Enemy B. I can't.
โอ้ nice one.
มันหมอบ
คำดาวคำดาว
And flash. Two though, two though, two.
เว้ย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 
พี่บัสครับของรางวัลที่มาจากเบอร์ลินพี่คิดจะซื้ออะไรอ่ะครับ
เขาอยู่ไหน
Chamber
หลังหลังหลังวันฮอวันฮอวันฮอตาระวังฮอเพื่อนเลน่า
เพื่อนดูฮอไม่ใช่หรอ
โอเคเพื่อนดูฮออยู่
One enemy remaining.
ที
ระวังระวังเพื่อนระวังมันหายไปแล้วหายตัวไปแล้วมันหายตัวไปแล้วเพื่อน
เขาได้ทำให้มันโลกไอ้
ไอ้ยังไม่หายตัวไปจริง
เออรู้แล้วรู้แล้ว
Reloading.
Minus 50.
ไม่ได้โยนเลยจริง คือแบบก็แบบเพื่อนตัดหอใต้ฮะเห็นตรงนั้นอีก2ตัวใช่กำลังจะขึ้นข้างบนหลังยิงกูแตะแตะแตะ
Canting, canting.
There you are, you shit.
Let's go, man.
อาจารย์มึงยิง7ตัวเองเหรอ
เออ
กูยิง6ตัวแต่กูตายไปรอบไป12นะเล่นไป13ราวเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยใครก็ได้ช่วยกูทีเถอะ
มึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงว่าตายขนาดนั้นนะ
เอ้าไอ้เหี้ยเขาเรียกใช้ชีวิตคุ้มค่าเพื่อน
ไปละ
Reloading.
Toxins going up.
ใช้ชีวิตคุ้มค่านะ
I flash. Hey, one behind, one behind. Canting, canting, canting.
พี่ซันนี่เฮล
แล้วบอกกูมงแล้วบอกกูมงแล้วดูมันยิงกูแต่ตัวนี่ไง
40
ตัวไปดิเหี้ย
One enemy remaining.
มาดิเหี้ยแม่มาดิ Only one, only one, only one, bro. Bro, only one.
โอ้ shit.
Oh,
What do you mean, man? What the fuck?
Breathe. What the fuck are you doing, bro?
ไปเบอร์ลินสู้สู้ครับ
ขอบคุณมากมากนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับกำลังใจนะครับผม ขอบคุณจริงๆนะ
3 เดือนละไอสัตว์
โอ้3 เดือนละไอสัตว์เลยเหรอ
30 seconds left.
วางชนะ
ลากหัวผม
Spike planted.
ไม่เหี้ยโดนพ่อลากหัวกูปิดจอก่อนลุ้นไปกับกูไอ้อ้วนอ่านแชทกูบ้างดิอ่านอยู่ครับผมไอ้บัสเล่นเลยอะกูไม่เข้าใจกูงงไอ้เหี้ยคือมันยิงหัวผมคมมากเว้ยคือผมไม่รู้ว่าผมต้องทำบุญด้วยเหี้ยอะไรอะเข้าใจปะคือผมไม่รู้จริงๆเว้ยคือแบบเริ่มเกมมา
Stay out of my way.
เริ่มเกมมาก็คือโดน1เม็ด1เม็ด1เม็ดตลอดการใช้งานของผมครับเฮ้ยทำอะไรตรงนี้ทำอะไรตรงนี้เอ็งมาทำอะไรตรงนี้เอ็งมาทำอะไรโอ้โห149 left side left side 149แค่ฮอแค่ฮอ yeah.
One enemy remaining.
1 HP 1 HP เรียว 1 HP.
Last player standing.
Oh no, let's go, man.
This suit is ruined.
แล้วไอ้ที่นี่เขาบ้ายาไอ้เชี่ยอะไรอ่ะ
หลวงพ่อองค์อะไรช่วยกูได้ช่วยกูด้วยตอนนี้
แล้วบ้ายา
ยิงคนยัง149สาธุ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 
ถามจริง
ไอ้ที่มันแบดเดย์เราพวกมึงพวกเราเองจะเล่นอีกเหรอ
ไอ้เหี้ย149ไอ้ตาลดูดิไม่เชื่อกลัวเนี่ยยิงหัวด้วยตัวอีก2นัดด้วย
Unlucky man unlucky bro.
Kill them.
It's fine it's fine. กูบอกเลยถ้าไม่มีเฮียนี่เราแพ้เราบัสจริงไหมเพื่อน
จริง
กูพูดถูกเปล่า
แป๊บนึงกูเปิดให้เพื่อนไม่ต้องห่วง เปิดให้ เปิดให้เพื่อน โอ้โหดูกูเฮ้ย
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
Cutting their vision.
โอ้โหอยู่แล้วเนียนเลยเอ้า bomb drop
Spike down B.
เอ้า
เอ้ยแล้วทำไมเพื่อนไปนู่นหมดแล้วอะ
ไม่รู้
Last player standing.
ไม่รู้
Hey, you DC?
Hey, hello, I'm DC, bro.
Viper โอเคไหมไหมแล้วกูมองเห็นตัวไอ้เฮียอะไรวะไอ้เฮียมองเห็นเจ็ตหรอ
อะไรเนี่ยกล้องวงจรปิดหรือ
ไปเดินขวาหน่อยไม่โดน
โอ้โหรันมาตาย
เล่นดีไปปะวะไอ้เฮีย
มันโหดมากเลย
มันต้องโขบตรงไหนก็มีคนให้มันยิง
Let's go in, let's go in.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
One here, one.
I can stun, I can stun you one.
โอ้
Never mind.
กูตุ๋ยอยู่
I watching city, I watching city.
เฮ้ยเฮียสวยเลย
30 seconds left.
กูวิ่งไงกูกวนตีนไงกูทำให้ทำเสียงเหมือนมีหลังไงแต่กูวิ่งมานี่เอาดิเอาดิเอาดิเอากูเปล่า
One enemy remaining.
เอ็ดไอ้เฮียพ่อเราเอ็ด
You are divided.
เฮียเพื่อนเราโหดจังวะ
Hey, give me
Attackers win.
ถ้าไม่มีบารมีพ่อค้ำหัวพวกเรา
ไอ้เฮียพ่อโหดมากโอ้สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงในวันที่ฉันแย่
กบาลเราแย่แล้วเพื่อน
ขอดูชื่อหน่อยครับพ่อ
บัวจีนชื่อจีนมาเลยสภาพเนี้ยเนี่ยเฉาเฉาเฉา
โอ้โหหนีมาปี้อ่ะตีเลยเหรอเมาโอ้ fuck this guy โอ้โห this shit
โอ้โหอยู่กับเพื่อนรักมึงด้วยกูว่าแล้วมันวันแท็บโชว์มึงยับยับเลยเนี่ย
เออว่ะโหดดีว่ะไอ้เชโน่ไอ้สัตว์กูว่าแล้ว